สวัสดีครับนี่ครับ เอฟ ซี ช่อง Sutthiwat Farm นะครับนี่ครับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับชม ควายงามนะครับ พิกัดนะครับ บ้านร่องน้ำขุ่นนะครับตำบลห้วยฝ้ายนะครับอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นคอกควายของนะครับ เอ่อผู้ซอยนะครับ เวนิชนะครับตระการพืชผลเฮานะครับ เอานี่ครับพาพี่พาน้องนะครับมาชม คอกควายนะครับของ ผู้ซอยเวนิชเฮานี่ครับสวัสดีครับผมนี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับผมนี่ครับวันนี้มาเยี่ยมชมนะครับคอกควาย ผู้ซอยเวเฮานี่ครับพร้อมเปิดราคาหน้าคอก นี่ครับ เอานี่ครับมื้อนี้มีจักโตครับมื้อนี้
ควายอยู่นี่มีทั้งหมด ห้าตัวครับ
ห้าโต
แม่ลูกโคมหนึ่งแต่ว่า แม่ ที่พร้อมที่ผสมกับตัวหนึ่งเนาะ แม่สาวตัวหนึ่งครับก็บอกสักหน่อยตัวหนึ่ง
ครับผม
ก็สิเปิดอยู่สามตัวครับ
อีก เปิดจริงๆสามตัว
ครับผม
นะครับตัวที่ผสมมาแรงครับอีกตัวหนึ่ง
แม่นมาแรงว่าจะเอาบัก สางอุดร
สั่งอุดรมาลงมาใส่
แม่นครับมันขึ้นคือสองมือแล้วนะครับก็เลย
โอ้
เดี๋ยวโอกาสมันลงก็สิเพิ่นมาสมนัดกับแพทย์สัตว์เพิ่นไว้
ครับผมมือแรงเนาะ ขึ้นสองมือพอดี
แม่นมือนี้มือที่สามครับพอดีเลย
นี่ครับ
มันลงเต็มที่เลย
อืม ครับผม นี่ครับบรรยากาศคอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาควายออกมาชมนี่ครับบรรยากาศคอกเฮา นี่ครับ เสาไม้ เสาไม้จิกบ่ครับ
แม่นครับเขาไม่คิดบ้านเฮานี่ล่ะ
เสาไม้จิกบ้านเฮา โค้งก็เป็นโค้งไม้ทั้งหมดเลย
แม่นครับโค้งใหม่เรื่อยน้ำบ้านเฮา
เลยบ้านๆเฮานี่ครับใส่งบแล้วนะครับ
งบรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณแสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง
แม่น
ขนาดกว้างคูณยาวหลายปานใดเนาะครับนี่
เฉพาะห้องมันก็ เฉพาะห้องนี่ครับเจ็ดคูณสิบสองครับ
เจ็ดคูณสิบสอง
ครับ
เฉพาะห้องนี่ครับได้หนึ่งสองสามสี่ สี่ล็อกข้างนี้เนาะเจ็ดคูณสิบสอง
แม่นครับเบิดเบิดเลยเจ็ดคูณสิบสองครับ
ครับผมเจ็ดคูณสิบสองนะครับเป็น โครงสร้างเป็นเสา เสาไม้จิกเป็นต้นเลย
แม่น
นี่ครับ ทั้งเทิงก็เป็นไม้ ไม้หยังเนาะครับทั้งเทิงเขา
ไม่ทราบไม่กุ้งเท่านี้หรอกครับ
ไม้สาดไม้กรุงทั้งหมดเลย โอ้นี่ครับบรรยากาศ
หาต่อเติมเอาเนี่ยตัวไหนมันหนึ่งเพราะบ่หลาย
ครับผมผสมผสานไปเนี่ย
ครับผม
นี่ครับทางคนก็มีไม้ยูคาผสมนำเนาะ
แม่นครับ เพื่อกันฝนมันสาดมันสูงนะเพื่อความทายที่ของของกล้วยมันอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> นี่ครับ ครับ อืมนี่ต้นอ้วนนี่ครับ นี่ละขอกข้างเพิ่นนี่ครับ ข้างข้างกับประมาณเมตรกว่าเนาะ
แม่นห้างนี่เม็ดหนึ่งครับจากนี้ไปคือเม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่ง ครับอืม
ออกไปนอกเม็ดหนึ่งเอาไม้ปีกไม้บ้านเฮ้านี่นะครับปี
เอาไม้แป้นปีกเหลือๆนี่ครับ
แมนไม้แป้นปีกปูพื้นตีขาง
ครับปูพื้นตีขางนะครับ
ไม้แอมก็เป็นไม้ไผ่ปลาเฮ้านี่ครับ
อืม
ซื้อน้ำบานเฮ้าเลยลำละเศร้าบาท
ลำละสามบาท
แม่นลำหนึ่งก็เบิดที่นี่ประมาณสิบลำแค่นั้นครับ
ครับผมอืมนี่ครับ
มันก็เป็นประหยัดงบเข้าไปช่วงนี้
ประหยัดงบ
โควิดครับงบโควิด
ไม้ไผ่ลำละสามบาทถ้าเป็นเหล็กเส้นละ
ไม้เล็กเด่นก็จะประมาณเก้าร้อยถึงพันนะครับ
เก้าร้อยถึงพันขนาดใหญ่ๆแน่นี่เนาะ
แม่นครับถึงพันกว่า
เหล็กกลมๆนี่ครับประหยัดต้นทุนหลาย
ก็แพง
เอาเป็น ขอกไม้ไผ่นะครับผสมกันกับไม้แป้นปีกเข้า
แม่น
ไม้แป้นเหลือๆนี่แหละนะครับ อันนี้บรรยากาศคอกนะครับรอบนอกนะครับ เฮ็ดห้าง ใหม่ให้กันเมตรกว่า เมตรหนึ่ง ออกมานี่สูงกับประมาณเมตรคือกัน ประมาณ จักเซนเนาะแปดสิบเซนเนาะ
ความสูงจากพื้นก็ประมาณหกสิบครับจากเรื่องนี้ก็ประมาณแปดสิบไปห่างแปดเก้าสิบครับถึง
หกสิบ อืม นี่ครับจากพื้นขึ้นมานี่ก็ประมาณ
พอดีคอมัน เก้าสิบหอดนี่ครับ
เก้าอืมนี่ครับ เอานี่ครับข้างเฮา นี่แหละ โซนนี้ก็เป็นใหม่ทั้งหมดเลยครับทั้งเทิงนี่ก็เป็นใหม่ ยูคาแน่ผสมผสานกันไป เหล็กแพงช่วงนี้ของแพงขึ้นทุกอย่างน้ำมันก็ขึ้นเหล็กก็ขึ้นหมูก็ขึ้น เอาประหยัดนะครับ เอาเดี๋ยวชม ที่เด็ดนี่ครับ ควายงามๆนำกันบัดนี้ นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นเอาออกมาชมมาโชว์นี่ครับ ตัวใดเปิดราคาเท่าใดนี่ครับรับชมนำกัน ครับลาดปูนยางดีนะครับเด้อนี่ <laughs> นี่ครับ มาตรฐานดีสะอาดสะอ้านดีครับ อากาศถ่ายเทดี นี่ครับเอาเดี๋ยวเพิ่นออกมาโชว์ นี่ครับ ตัวแรกแหกหมานเลยตัวนี้ป้าดรุ่นพิเศษด้วยกัน นี่ครับ ออกมาแดดบ่ <laughs> นะลงมามาหิบ่ นี่ครับเอา
ไปกินได้ นี่ลูก
เอายืนดีๆละนี่ครับ เอานี่ครับยืนงามๆนี่ครับแม่นี่ ตัวนี้เป็นแม่สาวป่ะครับ
แม่นแม่สาวครับ
แม่สาวอายุหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้สองปีกว่าครับสองปี ประมาณสองปีสี่เดือนกว่า
สองปีสี่เดือน
แม่นฟันเท่บนเต็มบันไดคู่หนึ่ง
นี่ครับ สูงหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบสองบวกครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกนี่ครับแม่นี่นี่ครับทายาทตัวใดเนาะครับ
เพชรอุบลครับตัวนี้ถ้าอยากเพชรอุบล
เพชรอุบล ทายาทเพชรอุบลครับตัวนี้นี่ครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกครับเดี๋ยวเบิ่งรอบทิศทาง นี่ครับ นี่ครับถ่ายเพิ่น กลมมันเลื่อนเลยนี่ครับ
ยืนดีลูก
นมมันเป็นเฮ็ดบวกอีกแล้วนี่ครับนมมัน พ่วงหางยาวนี่ครับ นี่ครับ ครับรอบทิศทาง สมบูรณ์ดีนะครับเนาะ
นี่ครับมันกินง่ายครับบ่ได้มีหยาเด้กินแต่ อาหารแห้งฟางบ้านเฮากับ หัวอาหารอ้อยแหน่เล็กน้อยครับ
ครับผม กินแต่มาม่า
กินแต่มาม่าช่วงนี้
มาม่ากับหัวอาหาร
นี่ท่านมื้อใดว่างก็ได้เอาเพิ่นไปนอนน้ำสระ
นี่ครับเบิ้ง ปากใหญ่ๆ นิสัยดีๆ
แม่นครับ
ทายาทเพชรอุบล นี่ครับตัวนี้ นี่ครับหน้าตาขาแข็ง หน้าเอิกใหญ่เล็บ เล็บงามๆคอขาใหญ่ๆ หน้าเอิกกว้างๆนะครับหน้าตา ทายาทเพชรอุบลนี่ครับตัวนี้ ที่เด็ดตัวแรกแหกมันนี่ครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้ว่าจะได้สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับผม
นี่ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ ทายาทเพชรอุบลนี่ครับตัวนี้ ยังได้
สถานะกับ
สองแสน
ทับแล้วครับเดือนเดือนหนึ่งแล้ว
เจ็ด อืมถ้าพ่อได้ไปครับ
มันเงินดีครับ เจ้าเงินดี
เจ้าเงินดี ทับตัวจริงแล้วครับด้วยหลอด
ทับจริงครับตัวนี้มีใบแต่ว่าทับจริง
ครับผมเป็นผสมจริงเจ้าเงินดี นี่ครับเจ้าเงินดี ทับจริง แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดออกใบผสมให้อยู่เนาะ
แม่นให้ออกใบให้
นี่ครับใบผสมเจ้าเงินดีนี่ครับ ได้เดือนหนึงแล้วนี่ครับ
ครับผม
อืม เจ้าเงินดีมันได้แชมป์มันนั่นบ่
คือว่าเรื่องแซ่บ
ที่อยู่เครื่องในบ่ครับ
แต่ว่าผมมักแต่มันตัวใหญ่มันสูงแล้วมันน้ำหนักมันสมบูรณ์
อืม ครับผมเจ้าเงินดีนี่ครับตัวนี้ เอาสวยงามนะครับ ทับตัวจริงเจ้าเงินดีไปเดือนหนึงแล้ว นี่ครับใบผสมก็มีเพิ่นว่านี่ครับ เอาหลบที่ทางอีกครั้งหนึงนี่ครับที่เด็ด ห้องไว้สองแสนเจ็ดหมื่นบาท นี่ครับ แม่นี่ถือว่า สวยงามสมราคานะครับตัวนี้นี่ครับ สำหรับท่านใดที่มักของใหญ่ๆงามๆนี่ครับ นี่ หน้าตาสวย นี่ครับ โอ้ปากใหญ่ <laughs> นี่ครับ
มักกินครับเป็นมักกิน
กินง่ายอยู่ง่าย
ง่ายครับ
กินง่ายอยู่ง่ายนี่ครับร้อยสี่สิบสองบวกเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาที่เด็ด มาไปพักผ่อนได้อีละเขาโฮมได้นี่ครับ
มา
ไปพักผ่อนไปนี่ครับ พูดนี่ครับด่าคนโมธรรมดา นี่ครับ
มีซื้อกันตัว
น้องเอียงครับซื้อเบิ่น
ซื้อมั่งมี่ครับ
มั่งมีนี่ครับ
แม่น
น้องมั่งมีนี่ครับเขาคอกไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศคอกเพิ่น ลมเย็นสบายครับบรรยากาศโล่งนะครับ ข้างล่างมันก็เป็นไฮนานี่ครับ ไฮนาเก่า ท่านี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับทางขวา แปลงหญ้าแล้วก็แปลงมันนะครับกำลังไถใหม่เช็ดใหม่นะครับบรรยากาศเฮา ลมเลื่อนลมเย็นสบายนะครับ เอา ถ้าชม พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์ นี่ครับเดี๋ยวเอามาชมน้ำกันนะครับอนาคตพ่อพันธุ์ สุดรอเฮาเฮามือนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับสุดรอนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
มาลุกมา เดินเดิน
นุ่มรอ
มา ไม่ออกแล้วท่านไม่ใช่แม่
<laughs> ถาดมถาดมควายแม่บ่หึ โอ้นี่ครับ พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับที่เด็ด มันยางมาโชว์อีกแน่บอกจักหน่อยบักละฮะ
ใช่ครับผม
นิดเดียวนะครับ
ครับอันนั้นแม่อยู่ด้วยตัวนี้
ชื่อยังครับตัวนี้
ตัวนี้เพชรกล้าครับน้องเพชรกล้า
น้องเพชรกล้านี่ครับ ทายาท
เก่าเจริญ
เก่าเจริญนี่ครับ เออยืดข้อตรงตัวหมดละนี่ครับยืนงามๆรอๆนี่ครับ ขาดีๆยืนดีๆเออ หันหน้าทั้งพี่ นี่ครับ น้องเพชรกล้านี่ครับตัวนี้นี่ครับเพชรกล้าอายุหลายปานใดครับเพชรกล้า
ปีกับห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือนส่วนสูงเหรอครับ
ร้อยสามสิบหกบวก
ร้อยสามสิบหกบวกนะครับปีห้าเดือน นี่ครับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์ ลูกไส้ของเก่าเจริญ นี่ครับตัวนี้น้องเพชรกล้านะครับลำตัว ลำตัวดีเอา นี่แหละครับ ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์ นี่แหละครับ
ตื่นตัวขั้นผู้หนาไม่มากเพิ่นตื่น
<laughs> นี่ครับ
ถือว่าเสื่องดีอยู่
นิสัยดีเชื่องดีนี่ครับ น้องเพชรกล้านี่ครับเอา นิ่งไว้บักลานิ่งไว้ครับหน้าตา ปีกับหาเดือนนี่ครับ อัตลักษณ์นี่ครับรอเราเอาการเพื่อกัน ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับ ปากใหญ่ๆ นี่ครับนิ่งไว้บักลานี่ครับ
เขา
ตางาม
เงาเงาใหญ่ปลายเลี้ยว
เงาเขาใหญ่ปลายเลี้ยวนี่ครับ เงาเขาใหญ่ปลายเลี้ยว ปุ่นหน้าตารอ นี่ครับ ของข้อแข้งขาเล็บ เล็บใหญ่ๆครับหน้าเอื้อกว้าง ครับ นี่รอเราเอาการ นิ่งไว้บักละนี่ครับเอาเบิ่งรอบทิศทางน้ำกัน นี่ครับเอาไล่นี่นี่ครับ
หยุดหยุด
เอาสำหรับท่านใดที่ตามหา อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เบิ่งถ่ายมันครับนะครับถ่ายพ่วงหางยาว ไข่งามนะครับ พ่วงหางยาวลากพื้น นะครับหลังมัน เอารอบทิศทาง
ยืนลูกยืน
นิ่งไว้บักละนี่ครับอืม เอาไปนี่ เปิดราคาไว้ไล่ไปนะครับรอๆแนวนี้
แสนห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนี่ครับ
ต่อรองหน่อยที่
ต่อรองไหนคือเก่านี่ครับ
โอ้ มากหยกหลาย เลยจานนี้เลย
มากยก ครับ
นี่หมอตัวนี้มากเสิร์ช
หัวลอยหัวยกดี นี่ครับหน้าตา อืมหัวกกเขาใหญ่ๆนะครับเด้อตัวนี้ปลายเลี้ยวปลายแหลม ข้อใหญ่ๆทันจะรู้เลย ครับอืมเอา ชัดๆน้ำกันนะครับ รอแล้วเอาการนะครับลูกเก่าเจริญตัวนี้
นะทุ่งนงทุ่งนง
ทุ่งหน่องก็มีนะครับเล็บใหญ่ๆนะครับ เอา นี่แหละครับ ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์งามๆนี่ครับ ยำหมักฝรั่งหมดด้วยยำอย่างนี้
แล้วมันมาเกี่ยวเอียงเนี่ยเด้อ
เขียวเอื้อง
อืมให้กินไปเพิ่นมาเกี่ยวเอียงแต่ว่ามันย่อยท้องมันย่อยดีตัวมันกล้วยเกี่ยวเอียง
ครับผมนี่ดิเห็นบ่ยำแล้วไปพักผ่อนได้
แต่ว่าตาแต้มงาม
ตาแต้มงามแห้ง เด่นชัดเลยรอ พูดเสียงพะยำ โอ้นี่ครับ
เชื่องนี้ครับเชื่อง
นิสัยดีเนาะ
อืม
นี่ครับ
เชื่องดี
เชื่องดี นี่แหละเหมาะสำหรับท่านใดที่ตามหาอนาคตพ่อพันธุ์ เอาไปคุ้มฝูง เอาไปเลี้ยงนี่ครับเอาไปไว้สะสมพันธุ์ นี่แหละครับพ่อพันธุ์เฮา เอาไปพักผ่อนได้บักลาไป
เอาไป
ไปพักผ่อนได้นี่ครับ
นั่นบ่ต้องย่านนี้
ค่อยๆเดิน ไปบักละนี่ครับ
ใจเย็นใจเย็น มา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 
เอานี่ครับ แม่น้ำเงิน นี่ครับตัวนี้ มือแรงที่ผสม
ไก่สร้างอุดร
สร้างอุดรมือแรงนี่ครับ
จัดสร้างอุดรคือเพิ่น
จัดสร้างอุดรให้มือแรง นี่ครับ แม่น้ำเงินนะครับเนาะซื้อเพิ่น
ครับนำเงิน
นี่ครับสูงหลายไปนะครับแม่นี่
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านี่ครับ แม่น้ำเงิน นี่ครับตัวนี้ นี่ครับแข้งขาเล็บใหญ่ๆนี่ครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นแม่น้ำเงิน นี่ครับหน้าตา ปากใหญ่ๆ
อืม
กินเก่ง
ครับกินเก่งพวกมัน
นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่นำเงินนี่ครับขาแข็ง
ตัวนี้มักน้ำมักนอนน้ำสะหมดน้ำดี
หดน้ำสาดี
แม่น
นี่ครับ พูดอ้าปาก <laughs> นี่ครับเอา จัดสร้างอุดรให้มือแรง นี่ครับ ช่วงท้ายเพิ่น เต่านมงามครับ คุณครับเต่านมเพิ่น ครับเต่านมงามๆนะครับช่วงท้าย นี่ครับด้านหลัง รอบทิศทางอีก นะครับแม่นี่ยืนดีกัน อ่างใหญ่ๆนะครับ แม่นี่สำหรับท่านใดที่ตามหา ควายไปเลี้ยงนะครับตัวนี้ บ่ผิดหวัง จัดสร้างอุดรให้มือแรงนะครับ นี่ครับ แม่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับผม
ตัวนี้ก็แสนห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่ครับแม่ใหญ่สูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าครับตัวนี้ โอ้ยนี่ครับ หน้าตาปากใหญ่ๆ
ยศยศ
นี่ครับหน้าตา วงเขากว้างนี่ครับ เรียกเก่งเนาะ
แม่นพวกเดี๋ยวนี้คันในเลี้ยงหัวหารมันแม่นตัว
ปาก
ก็อ้อยกินเอาเสาแรงกินได้บ่ไร
ฝึกเอา
แม่น
ค่อยๆฝึกไปนี่ครับ เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับตัวนี้ ครับ ครับลำโตดี นมงามนะครับ นี่ครับตัวนี้ สิบห้าห้องไว้นี่ครับเล็บดีโครงสร้างดียาวดี อ่างใหญ่นี่ครับแข้งขา เอารอบทิศทาง เลี้ยงแบบง่ายๆเลยตัวนี้ นี่ครับตัวนี้มาเลี้ยงน้ำเหรอ
มันออกมามันเคยยิ้มกัน
เคยอยู่น้ำกันนี่ครับ นุ่มงามดี ตัวนี้ร้อยสามสิบเก้า นี่แหละเอา ไปพักผ่อนในอีหลาไปนี่ครับ ไป นี่ครับ เป็นแม่งามๆ ไปพักผ่อนในอีหลาไปคุณเดิน มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นโคม แม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับโคมแม่ลูก ใหญ่ๆ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นก่อนเลยนี่ครับหน้าตาแม่ ครับวงเขา ครับหน้าตา นิ่งไว้ละนี่ครับหน้าตาขาแข็ง เล็บนี่ครับตัวนี้นี่ครับ แม่ลูกลูกผูเนาะ นี่ครับตัวนี้
ลูกแม่ครับผม
ฮะลูกแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
แต่ว่าตัวนี้มันให้มันลูกลูกตัวแรกมันเป็นพญาควายก็เลย ขอซื้อลูกมันเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าลูกบ่ขายก็เลยจะเอาแม่มันมาได้ปีกลัวเลย
ครับผม
ก็เลยมาทับ มันตัวจริงคนทับมันน้ำเพิ่นตัวนั้นมันหางขาว
ครับผม
ว่าละรุ่นเป็นเจ้าพญามันบ่เป็นแต่ว่าลูกมันตัวแรกมันเป็นเจ้าพญา
อืม
ก็เลยว่าอยากอยากได้เจ้าพญามาประดับขอกจักโตนะ
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นแม่กับหางขาวลูกกับหางขาว
ครับผมอ๋อ
ก็เลยว่าจะเอาตอนนี้กระทับบักเก้าเจริญไว้
ทับเก่าเจริญไว้
สามเดือนกว่าแล้วครับนี่ เพราะว่าแฟนก็ว่าอยากไว้เบิ่งลูกมันตัวนี้ว่าท่านเปิด
อืม ครับผมตัวนี้ยังบ่เปิด
แม่นครับเดี๋ยวไว้
นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
เบิ่งลูกมันจักโตในคอกนะครับ
ครับผมนี่ครับ ตัวนี้ยังบ่เปิดครับทายโชว์ฝากพี่ฝากน้องนะครับตัวนี้ แม่ลูก
ติดตามนะครับ
ฝากติดตามชมนะครับตัวนี้ในท้องเป็นเก่าเจริญ นี่ครับ ตัวนี้สูงหลายไปไหนครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนี่ครับ ในท้องสามเดือนเป็นลูกเก่าเจริญนะครับเล็บเพิ่น อืมเพิ่นไปได้เพิ่นไปถามเสือน ลูกลูกเพิ่นเป็นตัวแม่ให้กัน
แม่นเป็นพญา
เป็นพญาควายนี่ครับพญาควายเป็นบ่ได้ให้นี่ครับเลยเอามาผสมเอาเอง นี่ครับลำตัวอีกด้านหนึ่งตัวนี้ทายฝากพี่ฝากน้องครับ แม่ใหญ่ๆนี่ครับ
ให้นมลูกดีครับให้ลูกดีหลาย
ให้ลูกดีนี่ครับ
ขนาดว่าแม่นลูกสายเลือดดังๆยัง
ครับผม
บ่แม่นสมดอดคุณ
ตัวนี้นะครับเนาะ
แม่น
ลูกตัวแม่ประมาณเจ็ดปีครับนี่ปีหนึ่งบ่
ลูกที่เขาปีนึงเนี่ยแหละครับ
ใกล้ๆปี
แม่นขนาดมันลูกบนบ้านเขายังโตซ้ำนี่ถือว่าน้ำนมแม่นถือว่าผมว่ามักน้ำอยู่
นี่ครับลูกคนบ้าน ครับผมนี่ครับ
ก็เลยอยากเบิ่งอีกตัวหนึงก่อน
ครับผม ส่งลูกดี แม่ละลูกสาว อืม เรียกหน่อยมาเรียนพี่ตัวนี้
เยอะเยอะเยอะ
นิ่งไว้ละนี่ครับ
อืม
นี่ลูกสาว
หกปี
ยัง ยังบ่ถึงปี นี่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนจะเข้าคอกเราบอกฮะ นี่ครับแม่กับลูก ลูกงามดีคือกันนี่ครับ พูด ยังบ่ถึงปี หน้าตาแม่แม่ลูกนี่ครับ
ถือว่าให้ลูกดีครับขนาดลูกมันบ้านยังยังโตปานนี้
ถือว่า ถือว่าทรงลูกดี
นี่ครับผม
นี่ครับตัวนี้นี่ครับแม่เพิ่น นี่ครับลูก เล็บเพิ่นนี่ครับ แข้งขาดี นี่ครับเอา ตัวนี้ก็ เป็นโคมแม่ลูกตัวนี้เพิ่นเอาไว้ประจำคอกนี่ครับเป็น
ถ้าเบิ่งลูกอีกตัวหนึ่งนะครับคันมันโอเคก็เออแต่ว่าก็ยังมีผู้มากวนอยู่ก็ว่าขนาด
ถาชม
พระเจ้าก็ใหญ่เป็นพญาให้กันผมก็ว่าว่าให้ผมเบิ่งซะก่อนผมก็อยู่ได้ปีเดียวว่ะ
<laughs> ครับผมมิได้ผู้อยากได้พญา
แม่นเจ้าให้ราคาก็บ่ท่านว่าถ้าเจ้าก็ให้หลายอยู่มันบ่จักสิว่าใจก็บ่ทันจะปล่อยมัน
ครับผม ยังอยากเบิ่งลูกมันอยู่
แม่นตัวนี้เกิดอยู่กับผมเองตัวนี้
ครับผมตัวนี้ก็เกิดอยู่นี่ เป็นลูกคอกเฮาเกิดอยู่น้ำเฮาเลย
แม่นก็อยากเบิ่งตัวหนึ่ง
ครับหน้าตา กุด ไม่แม่นบักฟักหน่อย <laughs> นี่ครับ
เนี่ยมึงมันลูกบักเบิ่มผุนน้าแบบน้าน้าเป็นน้า
นี่ครับ น้าดี
เขาจะมาลูกตัวร้ายตัวร้ายโว้ยครับลูกข้าบ้านครับลูกบ้านๆเท่านี้ละ
ลูกบ้านๆเท่านี้ละ
มันม่านมันน้ำเพลินก็เลยเอามาไว้
ครับผม
นึกว่าสิได้รุ่นมันก็ได้แนวนี้ก็เอาวะถือว่าให้ลูกดีอยู่ครับ
ส่งลูกแม่นบักฟักกัน
งาน
นี่ครับ อ่านี่ละตัวนี้ นี่เอา งามๆอีกด้านหนึ่งนี่ครับตัวนี้ อ่างใหญ่ๆ นี่ครับที่เด็ด ขอกเวนิสเฮานายหอยเวนิส ผู้ซอยนี่ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้อีกนะครับผม
ได้ครับผม ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่งครับ
สามหกศูนย์หนึ่ง
ให้มักโค้มที่เปิดกับติดต่อมาได้ครับได้ตลอดครับผม
ครับผมนี่ครับ พิกัดบอกพิกัดอีกนะครับครั้งหนึ่ง
พิกัดกา บ้านร่องน้ำขุ่นนะครับตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตะการจังหวัดอุบลเฮานี่ครับ
มาเลยไผมัก
มาเลยครับมานาคอกเลยครับมีสมนาคุณคันมาหอดกันโมยาก กรณีพิเศษกันมาหอดกัน
มาหอดมาถึงมาเบิ่งตัวจริง
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
มาเบิ่งตัวจริงเลย
ได้ครับผม
นี่ครับ เอา สำหรับท่านใดที่มักแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงนี่ครับต่อรองกัน นี่ครับเอาไปเลี้ยงนี่ครับที่เด็ดแต่ละตัว เนี่ยตัวงามครับมื้อนี้นี่ครับ
แม่นขั้นภูบ่มักมาเบิ่งตัวจริงกับผมประกันความสูงให้ได้แทบทุกตัวนะครับ ก็ส่งพร้อมส่งให้ก็ได้ครับราคาที่เปิดนะครับเนาะ
ครับผม
ท่านผู้สำหรับผู้อยู่ไกลเนาะครับเนาะ
ผู้อยู่ไกล
แม่นสำหรับผู้อยู่ไกลมันบ่อยากมาเดินทางไกลนะครับช่วงนี้ครับมีโควิดก็อยาก อันตรายเนาะครับเนาะก็หนึ่งก็บ่เป็นหยังครับแถวนี้ปลอดโปร่งครับบ่มีปัญหาอยู่บ้านนอกเฮาบ่ค่อยได้ไปไสดอกช่วงบนตลาดเพิ่นก็ผมก็สิเปิดผมก็เลยบ่ได้ไปไกลนะ
ครับผมก็อยู่แต่บ้าน
แม่นครับส่วนใหญ่ก็อยู่นี่ละตื่นเช้ามากก็เบิ่งควาย
อยู่คอก
เบิ่งแย่งกันแย่หรอครับใจมันมัก
ครับ <laughs> ใจมักเนาะ
แม่นครับ
นี่ละ ไผมัก
เดินตามรอยพ่อเฮานำนะพ่อก็เป็นพ่อกล้าเก่าก็เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเกียนสมัยตะกี้
เติมตามหน่อยพอ
ก็เลยว่าเออสิเดินตามรอยพ่อเบิ่งนะ
อืม ครับผม
ก็ดีอยู่ครับได้ดังใจดีอยู่ครับอยู่ทางนี้ก็บ่มีปัญหาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่บ่มีจนครับคนเฮาพออยู่พอกินได้
ใครอยู่ใครกลัวไปกรุงเทพเนาะเดี๋ยวนี้
แม่นครับอยู่กรุงเทพก็อันตรายครับควร แน่นะแน่มันหลายทางครับค่าใช้จ่ายก็สูง
ครับผม มันคืออยู่ไฮ่อยู่นา
แม่นครับผมก็เลยมาเปิดคอกอยู่นี่เบิ่งเออ อยู่ในบ้านมันมันแออัดอากาศถ่ายเทกล้วยย่านมันหงุดหงิดนะก็เลยออกมาอยู่
ครับผม
ทุ่งในทุ่งนาเฮาใกล้ๆบ้านนะครับ
อากาศดีครับเนาะ
แม่นครับ
เอา
บางครั้งผมก็มานอนเว้นอยู่นี่ละ
ครับผมบรรยากาศ
คันบ่มีเวียกยามมีเวียกเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม